Friend Zone Football สวัสดีครับ ทุกความพยายามไม่อาจนำมาซึ่งความสำเร็จ แต่ทุกความสำเร็จล้วนเกิดจากความพยายาม ทาคุมิ มินามิโนะคือตัวอย่างที่ดีของความพยายาม นักเตะจากแดนอาทิตย์อุทัยส่วนใหญ่ ไม่ค่อยประสบความสำเร็จในเวทีพรีเมียร์ลีก ชินจิ คางาวะ คือตัวอย่างของความล้มเหลว อดีตเพลย์เมคเกอร์ที่ดีที่สุดในเอเชีย ระเบิดฟอร์มสุดยอดสมัยอยู่กับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์แต่พอย้ายมาเล่นกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกราฟชีวิตของเขาก็แย่ลงทันที ส่วนนักเตะญี่ปุ่นที่พอไหวในเวทีพรีเมียร์ลีกก็มีชินจิ โอกาซากิ อดีตกองหน้าแชมป์มหัศจรรย์ของเลสเตอร์ กับกองหลังกัปตันทีมชาติคนปัจจุบัน มายะโยชิดะ ที่เล่นให้กับสโมสรเซาท์แฮมป์ตันมานานถึง แปด ปี พวกเขาทั้งสองคนมีร่างกายที่ใหญ่โต ทำให้เข้าปะทะหนักในบอลพรีเมียร์ลีกได้ แต่กับมินามิโนะเขามีรูปร่างที่เล็กกว่านั้น ถึงจะมีความเร็วและความคล่องตัวเข้ามาทดแทน แต่ก็ยังไม่สามารถปรับตัวให้เข้ากับการเล่นในบอลพรีเมียร์ลีกได้ ทำให้ช่วงแรกกับลิเวอร์พูล มินามิโนะมักจะถูกให้นั่งสำรองเพียงเท่านั้น เกมแรกของมินามิโนะกับลิเวอร์พูลเกิดขึ้นที่บอล เอฟ เอ คัพรอบที่ สาม ที่เปิดบ้านพบกับเอเวอร์ตัน โดยในนัดนั้นมินามิโนะถูกส่งเป็น สิบเอ็ด ตัวจริง และมีเวลาอยู่ในสนามถึง เจ็ดสิบ นาที ซึ่งนัดแรกของมินามิโนะกับลิเวอร์พูลทีมก็สามารถชนะคู่ปรับร่วมเมืองไปได้ หนึ่งประตูต่อศูนย์ ซึ่งถือว่าเป็นการออกสตาร์ตตัวจริงที่ดี แต่ก็ยังมีเรื่องให้ปรับปรุงอีกเยอะโอกาสที่สองของมินามิโนะมาถึงอีกครั้ง หลังจากต้องนั่งสำรองสองนัดก่อนหน้านี้ โดยเขาถูกเปลี่ยนตัวลงมาแทนมาเน่ที่มีอาการบาดเจ็บในนาทีที่ สามสิบสาม ของเกมที่ออกไปเยือนวูฟแฮมป์ตัน ซึ่งถึงแม้ทีมจะสามารถเก็บชัยชนะในนัดนั้นได้ แต่ผลงานส่วนตัวของมินามิโนะก็ยังไม่ดีเท่าที่ควรหลังจากนั้นในลีกเขาก็ถูกส่งเป็นตัวจริงเพียงสองเกม คือเกมที่พบกับเอเวอร์ตัน แต่ก็ถูกเปลี่ยนตัวออกตั้งแต่ครึ่งแรกของเกม ส่วนอีกเกมก็คือเกมสุดท้ายของพรีเมียร์ลีกที่ออกไปเยือนนิวคาสเซิล ซึ่งเกมนี้ไม่ได้มีความสำคัญอะไรมากมาย พอลิเวอร์พูลสามารถคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกครั้งแรกของสโมสรไปแล้ว ทำให้ครึ่งฤดูกาลแรกของมินามิโนะถือว่าสอบตก แต่จะโทษมินามิโนะอย่างเดียวก็ไม่ได้ เพราะในปีนั้นสามประสานมาเน่ฟิเมโนซาร่าไร้เทียมทานจริงๆเมื่อตัวสำรองในแนวรุกยังไม่สามารถทดแทนตัวจริงได้ ทำให้ฤดูกาลถัดมาลิเวอร์พูลจึงทำการเสริมทัพตัวรุกอีกคน นั่นก็คือเดียโก้โชต้า การมาของโชต้าทำให้โอกาสลงสนามของมินามิโนะเริ่มจบสิ้น ก่อนที่โชต้าจะย้ายเข้ามา เขาก็แทบจะไม่ได้ลงสนามเท่าที่ควร แต่เมื่อมีโอกาสมาอยู่ทีมใหญ่อย่างลิเวอร์พูลแล้ว ทำให้มินามิโนะไม่ยอมแพ้และพัฒนาตัวเองอยู่ตลอด ฤดูกาลที่สองของมินามิโนะกับลิเวอร์พูล เขาถูกส่งลงเป็นตัวจริงเพียงสองเกม และลงมาเป็นตัวสำรองอีกแปดเกม แต่ส่วนใหญ่ก็ลงมาช่วงท้ายเกมแล้ว แทบไม่มีเวลาให้มินามิโนะแสดงฝีมืออะไรมากมาย เมื่อไม่ค่อยได้รับโอกาสลงสนามเท่าที่ควร บวกกับไม่สามารถสอดแทรกตัวจริงได้เลย ทำให้สื่อเริ่มออกมาให้ข่าวว่าลิเวอร์พูลกำลังตัดสินใจที่จะปล่อยมินามิโนะออกจากทีม และวันสุดท้ายของการซื้อขายนักเตะรอบสองในเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบ ก็เป็นทางเซาท์แฮมป์ตันที่ได้ตัวมินามิโนะไปในสัญญายืมตัว โดยทางมินามิโนะยังรู้สึกแปลกใจ กับการตัดสินใจของสโมสรที่ปล่อยตัวเขาออกจากทีมผมคิดว่ามันเกิดขึ้นในวันสุดท้ายของตลาดนักเตะหลังจากซ้อมเสร็จตอนห้าโมงเย็นผมไม่คาดคิดเลยดังนั้นผมน่าจะเป็นคนที่ประหลาดใจที่สุดเมื่อได้รับโทรศัพท์มันเป็นความรู้สึกที่ดีสำหรับผมมันเป็นโอกาสที่ดีผมอยากคว้าโอกาสนี้และย้ายมาที่นี่ส่วนทางเจเกนคอปก็ชี้แจงเหตุผลในการปล่อยตัวมินามิโนะให้เซาแธมป์ตันว่าทาคุมิเป็นผู้เล่นที่น่าทึ่งแต่เราไม่ได้โอกาสให้เขามากพอมันคือเรื่องจริงมีไม่กี่สโมสรที่เหมาะสมสำหรับนักเตะของเราแล้วเซาแธมป์ตันก็ปรากฏตัวขึ้นมาเพราะสิ่งเดียวที่เขายังขาดคือการลงสนามต่อเนื่องและมันเป็นปีที่ยากสำหรับเขาผมอยากจะเก็บเขาไว้กับทีมเพื่อจะได้มีตัวเลือกสำหรับการทำทีมเราเห็นความสามารถในตัวของเขาหากเขาได้ลงสนามมากยิ่งขึ้นแล้วกลับมาด้วยความมั่นใจที่แตกต่างจากเดิมซึ่งผมหวังว่านั่นจะเป็นเรื่องที่ดีของเราทั้งสองฝ่ายการย้ายมาอยู่กับเซาท์แฮมป์ตันจึงเป็นบทพิสูจน์ว่ามินามิโนะจะสามารถก้าวผ่านอุปสรรคนี้ไปได้หรือไม่เพราะหากเขาไม่สามารถโชว์ฟอร์มได้ดีกับเซาท์แฮมป์ตันชีวิตในลิเวอร์พูลของเขาก็น่าจะจบลงแล้วแต่ด้วยเลือดนักสู้ทำให้มินามิโนะสามารถพัฒนาตัวเองและทำผลงานได้ดีกับเซาท์แฮมป์ตันจนทำให้สโมสรเซาท์แฮมป์ตันอยากที่จะซื้อขาดเขาโดยทันทีมินามิโนะมีทางเลือกสองทางคือกลับไปสู้แย่งตำแหน่งที่ลิเวอร์พูลอีกครั้งหรือจะย้ายมาอยู่กับสโมสรที่ให้โอกาสเขาลงสนามสุดท้ายมินามิโนะเลือกที่จะกลับไปสู้แย่งตำแหน่งที่ลิเวอร์พูลอย่างชัดเจนโดยเขายังเชื่อมั่นว่าเขายังมีอนาคตกับลิเวอร์พูลและพร้อมที่จะกลับไปสโมสรเพื่อทำผลงานให้ดีที่สุดคำประกาศกร้าวของมินามิโนะไม่เกินความเป็นจริงเขาทำผลงานได้โดดเด่นในช่วง pre-season สามารถยกระดับตัวเองให้แข็งแกร่งกว่าเดิมแต่ถึงจะกลับมาแข็งแกร่งกว่าเดิมเพียงใดเขาก็ยังไม่สามารถสอดแทรกตัวจริงได้เลยพรีเมียร์ลีกผ่านไปแล้วเก้านัดในปีนี้มินามิโนะยังไม่ได้ลงสนามสักนาทีเดียวโดยโอกาสของเขามีเพียงบอลถ้วยอย่างคาราบาวคัพที่พอจะให้เขาได้ลงไปพิสูจน์ตัวเองได้บ้างโดยสองนัดในบอลถ้วยคาราบาวคัพเขาสามารถทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมโดยเขาลงไปสองนัดยิงไปถึงสามประตูถึงแม้ว่าเขาจะสามารถโชว์ฟอร์มได้ดีขนาดไหนก็ยังไม่สามารถสอดแทรกสิบเอ็ดตัวจริงในลีกได้อนาคตของมินามิโนะกับลิเวอร์พูลจะออกมาในรูปแบบไหนไม่มีใครรู้เขาอาจอยู่พิสูจน์ตัวเองกับลิเวอร์พูลจนครบสัญญาหรือย้ายออกไปเพื่อหาโอกาสลงตัวจริงที่มากขึ้นฤดูกาลนี้เป็นบทพิสูจน์ทุกสิ่งทุกอย่างของตัวเขาว่าหลังจากจบฤดูกาลนี้เขาจะเลือกเส้นทางแบบไหนแต่สิ่งหนึ่งที่มินามิโนะแสดงให้เห็นตลอดมาก็คือการไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคการมีเลือดของนักสู้พัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลาเพื่อแสดงให้เห็นว่านักเตะญี่ปุ่นรูปร่างบอบบางแบบเขาก็สามารถประสบความสำเร็จในเวทีพรีเมียร์ลีกได้และเพื่อนๆคิดว่าหลังจบฤดูกาลนี้มินามิโนะจะเลือกเส้นทางไหนในอาชีพต่อไปก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราและขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม Friend Zone ฟุตบอลเพราะฟุตบอลคือเพื่อนของเราสวัสดีครับ